สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ทางช่องจะพามาชม ย้อนภาพคลิป ที่ท่านเจ้าคุณได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพลตรีหญิงท่านผู้หญิงสินีนาฎวงศ์วชิรภักดิ์
สถาปนา พลตรีหญิงท่านผู้หญิงสินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์เป็น เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี
เป็นเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำพระมหาสังใบมะตูม
ในวันที่ 28 กรกฎาคม
ทรงเจิม
พ.ศ.
พระราชทานพระสุพรรณบัตรและเครื่องยศ
2562 ซึ่งเป็นวันสถาปนา
จากนั้นทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์
เจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี
และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
แล้วทรงจุดธูปเทียน